เฮ้ยมันสมองได้ฮะใช่เลย
จะ
เล็งไปมันที่จางลงแล้วเนี่ย
แกกินกับพี่ล่ะ
เมื่อกี้ถูกแล้ว
เคยนะไป
เคยนี่เอาอ้ายแบบเคยกินนะเอา
แม่
ตู้สองคนนี่แจ๊เลย
กล้ากันล่ะ
ขาดเลย
ก็กล้ากึ่งกล้ากึ่งนั่นเลยเนี่ย
พี่กล้าเกินผมกล้าเกินกล้าไปเลยพี่
อื่นนี่
เอาละโอ้ยกินละ
เนี่ย
เออฮะจบ
อันนี้มันเนาะ
มีหยังแหมมีหยังก็
ที่ขอบงขอเบอร์ยังกล้า
เออ
แหมอุดยังยิ้มมัน
มันเหมือนกัน
ไอ้อูดยังยิ้มเลยอ่ะ
ไอ้หัวแค่นี้เอง
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
แหม
เออเนาะอุดเนาะ
ลองดูไอ้เฟรมเชื่อกะ
แล้วปรากฏติดเหล็กฟันเนี่ย
มันยอมลงแค่หัวแค่นี้เอง
กินแทนเขา
พอหน้ามันแดงอะไอ้เฟรม
ไม่ได้กินเลยมา
กูบอลถ่ายวีโอเลยนะ
กินแค่ไอ้เนี่ย
เชื่อลองดูลองดู
ไอ้เฟรม
ประสบการณ์ชีวิตกินครั้งเดียว
มัน
ฮ่าเนาะเบสเสร็จละนะ
มันกินอาหารญี่ปุ่นนะ
เออมันมากินอาหารญี่ปุ่น
เครียดเลยไปขอเมียกันเนี่ยไม่ได้ไหม
แค่ก่อนครับ
ใจละซ่อมซ่อมมันแล้วเนี่ย
เครียดเลยไปขอเมียเนี่ย
ขอพอในเรามันนักว่ามัน
แกมันต้องไปสนใจ
แป๊บนึงนะครับ
ถ้าใครทำนะแล้วอ่อนถามเขาหูแล้วอ๋อวาซาบิรสชาตินี่เนอะ
คุยกับไอ้ลุงเนาะ
เนี่ยการเงินต้องมีประสบการณ์พี่
สองสาม
เออนั่น
แต่ก็มันจะมีอย่าง
ถาม
ค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจ
เอาเลย
มันจะขึ้นหูดัง
มาได้
SL ครับทางซ้าย
ไอ้เทน่ะแกล้งไอ้เปรมน่ะ
ยังได้กระเทียมมันสองหัว
เขาไปน่ะ
จริงนะ
ต้องไป
ไอ้ลุงเมาแล้วเหรอวะถามคำแรก
ถ้าโทรหานี่คือทำไม
ต้องเมา
ขอกำได้ก่อน
เอาอย่างครับ
เอาของกำไปเลยเอา
ของกำของกำนี่เราได้เอาเลยจานชื่อ
อยู่ดีๆของกำของกำว่ะ
ขอกำอ่ะ
ก็เอาขึ้นเลย
ขอกำอ่ะเออได้ได้ได้นะจ๊ะ
จานชื่อเนี่ยเนาะ
โอ้โหแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำแข็งเอางั้นเดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ให้พี่นุ้ย
ของกำหมอนอ้อยกันแล้วกลับจะขึ้นใคร
เออคนนั้นก็ว่า
ของกำ
แล้วพี่นุ้ยมาเออขอกำอ๋อเออโอเคโอเค
ขอกระจานชื่อเนาะ
ไปอุ่นนี่กัน
พี่
โอ้โห
เอาลูก
คน
เอาแล้วเดี๋ยวน้ำผมมีเบสเอาโค้กขึ้นหน่อย
ไปกินเอา
เบสเทโค้กเบส
โค้ก
โค้กเบส
น้องเทโค้กน้อง
เบสมันมีน้ำมีน้ำแข็งกระจาย
กินว่ะ
เอ็นดู
เทโค้กน้อง
เอ็นดูหลาน
เอ็นดูหลานเว้ย
ลองอ่ะ
ไอ้ก็ผ่านจุดวิกฤตไปแล้ว
ไอ้เปรมตาแดงเลยอ่ะ
วอนทำไมไม่มาสอนวันนี้ถามแล้ว
ผ่านจุดวิกฤต
อันนี้ยังบ่โดนปูอัดนะอันนี้ยังบอกชิวๆ
ก็จะมดรอดแล้วเนี่ยพี่
มด
มาหาปูอัดเลยเนี่ย
อันนี้โอ้โห
เยี่ยมอัดปูอัดนี่ออกเลยนี่ก่อน
น้องดาวกินไหมคะ
โอ้ย
สอดใส่
น้องวาวบอกไม่เอา
น้องดาวไม่ดัง
โอ้
กูนี่ตลอด
คนแก่จะถ่ายรูปด้วยกัน
เขาไม่ยอม
วิดีโออ๋อถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้ว
เขาถ่ายวิดีโอ
คนบางคนไม่ได้กินเนี่ยมันจะน้อยใจนะฮะคนบางคนได้กินเนี่ยจะน้อยใจเนาะเจ้าภาพอ๋อ
เดี๋ยวปีจะไปอุ่น
ฮะบอกพอเตอร์กะ
ขอบอาเชนครอบครัวละพีการมีใครกินได้ไหม
ก็เดี๋ยวจะส่งตัวแทน
ว่าอย่าส่ง
อันนี้เหมือนเจ้าคนแล้วเดี๋ยวนะเอาเจ้าคนเนี่ย
ก็ถูกแล้วอู้ก็ต่อพ่อ
เอกคนเจ้าภาพเพื่อนนะผมก็แก้เพื่อนพี่ผมเกรงใจอ่ะ
เอก
นี่
ไม่เจ้าภาพต้องเฮือไงผมก็เกรงใจอ่ะต้องบอกได้เนาะ
ไอ้ก่อนไอ้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวผมเติมน้ำเพื่อก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวไปไปไหนกัน
ที่ต้องมานี่
เอาแล้วหูน้ำตาไหลละ
เบียร์
ไอ้เจ๊บอกให้นะ
เบียร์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 
เป็นฟองได้
เอาเลยบอกให้นะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งไม่แข็งไม่ได้แข็งอ่ะ
นี่ก้อนนี้มันแบบแง้มเนี่ยก้อนนี้แง้มหน่อย
ฮะเมื่อกี้
มาละมาแล้วเจอแน่แล้ว
เอาปูอัดมาแล้วบอก
ของเขาส่วนมากเขาจะกินของเขาเองนะ
ครอบครัว
แล้ว
เราพีการส่งตัวแทน
ทางเราพีการเนี่ย
อันนี้นี่ครอบครัวที่ส่งมาแล้ว
ฉลาดละฉลาดละ
เอ้หัวโต
พ่อ
นี่ก้มหน้าอย่างเดียวแต่โอ้บอกเป็นคน
บอกเป็นคน
โอ้บอกเป็นคนเลย
คนบอกคนบอกเอา
มาเป็นคนด้วย
ไม่ใช่พ่อพ่อเหี้ยงเนี่ย
เอ้า
มันเหงา
อะไรเนี่ย
พ่อสบาย
ไปได้พ่องนะ
เป็นได้
เป็นครู
เป็น
เข้มข้นเลยเด้อเข้มข้น
ครู
เข้มข้น
ไอ้เชนจัดไป
เป็นครู
กระเทียมสอง
จัดดังหน่อยจัดดังหน่อย
ร่างกายดีขึ้น อูซ่าได้เลย กระเทียมสองพี่แต่อัน
แต่
นี่เอาดูแน่หมูพริกนี่เขากินของเขาเองเขาไม่ต้องเติมเขากินของตัวเอง
พี่แต้ม
อ่ะนี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่
วาซาบิพี่เอาวาซาบิใส่นี่
เอาละมา
หมดกินกันหมดแล้วอ่ะ
วาซาบิเอาพี่
มันต้องใส่ไปข้นๆหน่อยเข้มข้นหน่อย
เจ้าภาพ
แล้วก็จะกอดเสานะของเขาคนเดียวนะ
พี่เจ้าภาพเพื่อ
คนอื่นเขาบีบให้ อันนี้เขาไม่สนนะเขากินของเขาเองอ่ะ
ใครไม่มีปัญหาตีอย่างเดียว
เออเลย
รายการ
เออีกอ่ะ
มาอยู่
คนอื่นเขาบังคับนะแต่คนนี้เขากินของ
จำไทยจำไทยจำไทย
โอเค
น้อยไปกัน
โอ้
สาวสาวสาวไหนเอาสาวไหนนี่
เอาสาวไหน
เอา
สาวแล้วมีเหลี่ยมนะ
พี่ไม่ต้องกลัว
ไม่มีกัน
โอ้นี่แสดงว่าคุยนานไงครึ่งชั่วโมง
นี่แกบอกใกล้กลัวยัง
เขากินกันโอ้โห
กินหมดทุกคนแล้วพี่
ไอ้เงาที่กิน
เออนี่มีคนนี่ เขาบอกใดเนาะ
สักอะไรกัน
คู่สาดิส
ซาดิสซาดิส
ซึมเข้าไปในเนื้อเลยพี่นี่โอ้
เออ
วันนี้จะมีขว้างหลังคาไหมเนี่ย
บะหมี่
วันนี้แกชงเองเลยเนอะ โอ้โห
ต้องทำหน้ายิ้มยิ้มเลยแหละ
ไม่ต้อง
แกต้องหาสาวแล้ว แล้วเขาจะหาสาวของเขา
อันนี้คนนักเลย
อันนี้แกชงเอง
คนนักอ่ะ
แกชงเอง
คนนักอ่ะ
หาสาวของเขาเองตอนนี้
เอาฮักเลยบ้า
แปดฟองมีซ้ำเลยอ่ะมีซ้ำเลยเออคือมันซึมเนื้อ
น้องดาวงงป่ะ งงป่ะคะ
พ่อเป็นอะไรอ่ะน้อง
พ่อเป็นอะไรอ่ะ
ให้พี่เถอะ
เนี่ย
เออพ่อให้ฮะ
ชิมนิดได้ไหม ชิมไหม
ชิมก่อนลูกนะท้องน้ำชิมก่อนลูก
เนี่ย น้องดาวนี่น้องดาวนี่ไอ้แม่ชิม
นักคนนักอ่ะ
น้องดาวจะได้รู้
ไม่ได้กินค่ะไม่เคยกินแล้วไม่ไหว
เอาอย่าง
แล้วพ่อสั่งเลยนะ
เห็นว่าไอ้เพลงที่ไปอู้กับใครก็ได้ตั้งไงเคยกินมาแล้ววาซาบินี่รสชาติเป็นยังไงบอกเขาได้ล่ะ
เอาเอาหนึ่งเอา
ขวดนัก
สุดยอดแล้วพี่ละ
แปดปอซ้ำหนึ่งในอะมึง
กินได้ปะ
คือห้องหมายสักอัน
ไอ้นี่ก็เกือบหายมากเกือบอยู่ตรงลุ่มอุ้ย
ข้างล่าง
เออมันมาใส่เกลือขึ้นมา
ข้างแขนอยู่เลย อ๋อปวดในอ่ะ เดี๋ยว
กินได้เกี่ยว
แต่เอาไหมเอาไหมแต่ไอ้หรอ คอแห้งคอแห้ง
นี่ว่ะ
นี่เขาต้องจังหวะอย่างยาวดีกว่าหน่อยนิ่ง
ขอจัดมาแกน
ที่โคแล้วนะอย่างนะ
จัด
โอ้โหจัดแม่มแกนแก
มา
เอาจ้าหนึ่งแกนเลย
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
ใครทำเยาทำผมดีกว่ามั้ย
นี่เริ่ม
ยายยาย
อ๋อ
เป๊
ใครทำยาวเหรอ
เอา
พี่นุ้ยกับกี้ละอึมเกี่ยวเขาอุตส่าห์จะยุดแล้ว
เอาบางๆเนาะ
บางๆบางๆอ่ะเคลือบหม้อเคลือบหม้อเคลือบหม้อเคลือบ
จะโยนให้ลูกคำดอก
น้ำน้ำอ่ะน้ำน้ำ
น้ำละเออน้ำน้ำ
เอาไปเติมน้ำไปด้วยเติมน้ำ
ลงอย่างนี้อย่างนะ
มันหน้าปากเขาย่อ
อ๋อจะเอาเหมือนกัน
โคตรมากอะตะเกีย
มันหน้าปากเขาย่อ
เลย
มันหน้าปากเขาย่อเอาป่ะ กินอะไรเอาป่ะ
มาถามหากันหรอก
เอาเหมือนกัน
ไอ้ลงจะคือใครเอาเลย
ยังไม่ได้บีบเลย
กิน
ไหนยังไม่ได้บีบ
เอาละ
เออ
แล้วลงจะกิน
ไอ้ลงจะกินเองเนี่ย
คือดังจืดๆอะ
น้ำตาไหลอ่ะ
เอา
คือใคร
มา
ใคร
ไอ้แม็กอยู่มาเนี่ย
เออ
ไม่ไหวก็พี่
ไอ้แม็กอยู่มาเนี่ย
เออเอาละเว้ย
ไอ้ลูกเขยไอ้มา
เออ
ลูกเขยลูกเขยลูกเขย
ไอ้
ลูกเขย
แอน
เออแอนหิมาดี
แอนพ่อห้องพ่อห้องพ่อห้อง
เนี่ยเนี่ยเต็มมาได้ยิน
เนี่ย
ครับพ่อ
เออโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลงลงห้อง
ไอ้แบบเฮียมาแล้วกินเฮียกิน
พ่อลง
พ่อมาแล้วกินเฮียต้องกิน
เลือดเพดานมันตัวนี้
เนี่ย
ได้กิน
พ่อลง
อันนี้สดน้ำใหญ่เลยอันนี้สดน้ำร้องคอใหญ่เลย
วันนั้นเดี๋ยวเราไม่ได้กินครับ
โอ้ย
นี่เรียกน้ำย่อยชุดแรกเลยพอกันเนาะ
เรียกแล้วล่ะพ่อละเรียกพ่อละ
นมแนมเนี่ย
นมแนมนี่วะ
แกล้งเขาไว้
นี่นี่แกนก็ไว้
จัดเลย
แกนก็ไว้
จัดไหม
กูเล่นไหน
คนลบหลี
ไอ้เคน